สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook ช่องลุงโก้ Channel นะครับผมแล้วก็ แฟนคลับช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ลุงโก้เปิดคลิป <laughs> ที่ปั๊มน้ำมันเลยวันนี้ ลุงโก้ว่างนะครับ ก็เลยจะพาทุกคนออกไปเยี่ยม และไปชม ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวเลยเนาะวันนี้ลุงโก้ออกจากบ้านมาเนาะ ลุงโก้มีโปรแกรมว่าลุงโก้จะไปดู โบสถ์ ไม้เก่า โบสถ์ไม้เก่ามีอายุหลายร้อยปีเลยนะทุกคนนะ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านของลุงโก้นี่แหละนะครับทุกคน อยู่ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ลุงโก้ได้เปิด Facebook ไปลุงโก้เปิดไปเจอ รูปภาพที่เพื่อนๆเขาแชร์มานะครับผม ว่าเป็น โบสถ์ไม้เก่าของวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอสังขะ นะครับผม ก็ใกล้บ้านลุงโก้แหละลุงโก้ก็เลยอยากจะไปดู ไปเยี่ยมชมความสวยงามของโบสถ์ไม้เก่าเนาะ เห็นเขาบอกว่าเขาจะบูรณะโบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้นะครับผมลุงโก้ก็เลยอยากไปดูความสวยงามของโบสถ์แห่งนี้ ที่ยังคงมีความเก่าอยู่เนาะ ก่อนที่เขาจะบูรณะนะทุกคนนะ ลุงโก้ก็เลยอยากจะไปถ่ายทำ ไปดูความสวยงามของโบสถ์เก่าวันนี้ลุงโก้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูและไปชมด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปที่ โบสถ์ไม้เก่าโบราณกันเนาะ อยู่ที่ เขาบอกข้อมูลมาก็คือ บ้านโพนทรายนะทุกคนนะอำเภอสังขะตำบลบ้านชบ จังหวัดสุรินทร์นะทุกคนนะเดี๋ยวลุงโก้จะพาทุกคนไปเลยเนาะ EP นี้ลุงโก้ก็เปิดตัวลุงโก้จอดอยู่ที่ปั๊มหาอะไรกินรองท้องก่อนนะทุกคนนะ <laughs> ยังไม่กินข้าวเลยตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะทุกคนนะ เนี่ยลุงโก้เปิดหัวที่นี่เลยเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยโอ้ ที่ปั๊มปตทเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะทุกคนนะ EP นี้ ไปทุกคน EP นี้ เราออกจากปั๊ม กันก่อน หลังจากที่ลุงโก้หาอะไรกินเสร็จทุกคนนะลุงโก้ก็จะพาทุกคนไป เดินทางกันไปเลย นี่เขามีปราสาทเก่าโบราณนะ ชื่อปราสาทยายเหงานะครับทุกคนที่ลุงโก้ได้ถ่ายทำลงไปในช่องของลุงโก้รอบหนึ่งแล้วเนาะ แต่ลุงโก้ได้ข่าว ทีหลังอีกว่ามีโบสถ์ไม้เก่าโบราณเนาะในหมู่บ้านแห่งนี้แหละวัดหมู่บ้านแห่งนี้แหละบ้านโพนทรายนี่แหละตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับทุกคน ลุงโก้ก็เลยอยากจะมาดูและมาชมด้วยตาของลุงโก้เอง <laughs> ว่าโบสถ์ไม้เก่าโบราณแห่งนี้มีความสวยงามขนาดไหนและลุงโก้ก็จะพาทุกคนไปเยี่ยมและแวะชมดูความสวยงาม ของโบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้ด้วยกันนะครับผม โอเคทุกคนเราไปกันต่อเลยครับผม ลุงโก้ก็ไม่เคยมา วัดแห่งนี้หรอกนะ เดี๋ยวหาทางก่อนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะนี่ <laughs> เห็นเพื่อนๆใน Facebook แหละทุกคนเขา แชร์รูปภาพมา ลุงโก้เห็นว่า มันสวยงามมากเลย โบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้ ลุงโก้เลยอยากพาทุกคนมาดูนะครับผม โอ้หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะหมู่บ้านเนี้ย ก็ดูบรรยากาศของหมู่บ้านไปแล้วกันครับทุกคน <laughs> โอเคทุกคนเรา น่าจะมาถึงแล้วแหละ มาแล้วมาถูกแล้ว เลี้ยวเข้าไปนี่เลย โอ้ก็ วัดของหมู่บ้านนะทุกคนนะก็ วัดก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่ามีโบสถ์หลังใหญ่สวยเหมือนกันนะแล้วก็มีโบสถ์ไม้นะทุกคนนะ เอ๊ะทางเข้าวัดอยู่ทางไหนเนาะนี่ โอเคทุกคน เห็นปากทางเข้าแล้วครับผมไป นี่เข้ามาในตัววัดแล้วครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงโก้ก็พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมนะครับผมที่เราเห็นอยู่ด้านหลังขณะนี้ก็คือโบสถ์ไม้เก่านะครับผมที่ลุงโก้ ได้ดูเพื่อนๆแชร์มาทาง Facebook เนาะ วันนี้ลุงโก้ก็พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมนะครับผมก็เป็นโบสถ์ไม้เก่านะตามที่ประวัติลุงโก้ไปสอบถาม หลวงตาในวัดเนาะแกบอกว่าโบสถ์นี้มี ราวๆประมาณ 80-90 ปีได้นะทุกคนนะก็ประมาณปี 2470 ประมาณนี้นะครับทุกคนที่ลุงโก้ ได้ถามคุณตามาเนาะวันนี้ลุงโก้ พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชม โบสถ์ไม้เก่าวัดบ้านโพนทรายนะทุกคนนะ ตำบลบ้าน ชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะทุกคนสวยงามจริงๆนะทุกคนนะ นี่ด้านหลังนี่เลย โอเคครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ลุงโก้พาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมนะครับผม ความสวยงามของโบสถ์ไม้เก่า ที่หาชมดูได้ยากณปัจจุบันทุกวันนี้นะครับผม โบสถ์ไม้แห่งนี้นะครับผมลุงโก้สอบถาม พระอาจารย์ในวัดเนาะหลวงตาแกบอกว่า สร้างมาราวๆ 80-90 ปีเห็นจะได้แล้วล่ะทุกคนนะ ก็เป็นโบสถ์ไม้นะทุกคนนะ ที่ ใช้ประกอบ พิธีทางศาสนาของพระเนาะในสมัยก่อนที่ยังไม่มี โบสถ์เนาะเขาก็จะเอา ไม้มาทำเป็นโบสถ์แหละทุกคนเนาะ ลุงโก้ว่า โบสถ์นี้ยังคงความสวยงามนะทุกคนนะ ซึ่งทุกวันนี้หาชมได้ยากแล้วนะทุกคนนะโบสถ์ไม้เก่าโบราณแบบนี้นะ วันนี้ลุงโก้มีโอกาสก็เลยอยากพาทุกคนมาเยี่ยมและแวะชมความสวยงามของ โบสถ์ไม้เก่า ที่วัดบ้านโพนทรายนะทุกคนนะโบสถ์แห่งนี้ก็ เป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่โบราณมากเลย ซึ่งโบสถ์ใหม่วัดนี้ก็มีนะครับผมนี่ทุกคน <laughs> นี่เป็นโบสถ์ใหม่ที่ทางวัด มีนะครับทุกคนนะ ก็สวยงามนะครับทุกคน แต่ โบสถ์แห่งนี้เขาจะอนุรักษ์ไว้นะทุกคนนะ อนุรักษ์ไว้ให้เป็น วัตถุโบราณนะทุกคนนะแต่ได้ข่าวว่าเขาจะบูรณะใหม่แหละลุงโก้ก็เลยอยากมาถ่ายทำให้ทุกคน ดูความสวยงามของโบสถ์ แห่งนี้นะทุกคนนะ แต่เขาไม่ได้ใช้ประกอบพิธีแล้วนะทุกคนนะ หลวงพ่อบอกว่าอนุรักษ์ไว้ แต่ก็ยังมี พระพุทธรูปนะทุกคนนะ ประดิษฐานอยู่ภายใน โบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้นะทุกคนนะ นี่ก็คือ ภายในของโบสถ์นะทุกคนนะ ลุงโก้ถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูนะก็ยังคงความสวยงาม โอ้ แต่ก่อน เขาเทพื้นลงนี้นะทุกคนนะเทพื้นปูนนะทุกวันนี้น้ำท่วมนะทุกคนนะเพราะพื้นต่ำแต่ก่อนน่าจะยกพื้นสูงอยู่แหละเพราะว่าแต่บริเวณด้าน รอบๆเนาะทุกคนเนาะมีการถมที่ขึ้นมาสูงเรื่อยๆแหละก็เลยทำให้พื้นดิน ข้างนอกสูงกว่าตัวโบสถ์นะทุกคนนะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปภายในโบสถ์นะโอ้ พระพุทธรูปด้านหลังนะทุกคนนะ พิมพ์ทรงแบบโบราณมากเลยนะทุกคนนะ นู่นด้านหลังองค์พระประธาน สวยงามมากเลยนะทุกคน โอ้สาธุเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอถ่ายทำหน่อยเด้อ โอ้ลุงโก้ว่าสวยมากเลยนะทุกคนนะ ลุงโก้ชอบมากเลยโบสถ์ที่แบบว่า โบราณโบราณแบบนี้นะหาชมดูได้ยากนะทุกคนทุกวันนี้บางที่เขารื้อทิ้งหมดแล้วนะทุกคนนะ อาคารเก่าหรือว่า โบสถ์เก่าหรือว่าศาลาเก่านี่ทุกคนใช้สังกะสีแล้วมันมีแบบศิลปะ ของการ ทำเป็นแบบโบราณด้วยนะทุกคนนะสวยงามดีเลย ลุงโก้พาทุกคนเดินดูรอบๆเลย โอ้สวยงาม โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราจะไป ต่ออีก ยังมี โปรแกรมไปอีกหลายที่ลุงโก้มาถ่ายทำให้ทุกคนได้ดู ประมาณนี้นะทุกคนนะ ที่นี่คือโบสถ์ไม้เก่า วัดบ้านโพนทรายนะทุกคนนะ ตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะ ถ้าหาก เพื่อนๆหรือ ทุกๆคน พี่ๆท่านใดอยากมาเยี่ยมและแวะชมความสวยงามของโบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้ก็ มาได้นะครับผม สวยงามเลย โอเค วันนี้ลุงโก้ขอ ปิด คลิปแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเนาะ โอเค โอเคครับ ทุกคนวันนี้ลุงโก้พาทุกคน มาดูโบสถ์ไม้เก่าเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสอยากจะแวะ มาชมความสวยงามเนาะของโบสถ์ไม้เก่าแห่งนี้เนาะก็มาได้นะครับผม อยู่ที่วัดบ้านโพนทรายนะทุกคนนะ วัดบ้านโพนทรายนี่ก็เป็น น่าจะวัดเก่าแก่โบราณอยู่เลยครับทุกคนนี่โบสถ์ไม้เก่าความสวยงาม ที่นี่ก็มีปราสาทยายจิ๋วนะทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่ปราสาทยายเหงานะ อยู่ข้างนอก หมู่บ้านนี้ลูกโก้เคยมาแล้วแหละ มีปราสาทยายเหงาด้วย เดี๋ยวขับรถออกไป ก็ไปดูปราสาทยายเหงา แต่วันนี้ลูกโก้ไม่ได้ไปดูเนาะเดี๋ยวลูกโก้จะไปถ่ายทำอีกที่หนึ่งเนาะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกคลิปใหม่ บ๊ายบาย